สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่ทางเข้าสวนสาธารณะ พฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ คลิปนี้ก็จะพาเดินดูบรรยากาศด้านในนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนนะครับ เดินท่องเที่ยวชมบรรยากาศ หรือว่ามาวิ่งออกกำลังกายก็จะดีมากๆเลย ด้านในนะครับไม่อนุญาตให้นำรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เข้าไปนะ ก็จอดไว้ด้านนอกนะครับ มีที่จอด มากมายนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีที่จอดสบายๆเลยสองฝั่งของถนน ถ้าเรานำรถจักรยานมาหรือว่าเช่ารถจักรยาน มาจากบริเวณแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้จะมีคนนิยมมาเช่าจักรยานนะครับ ซึ่งมีหลายเจ้าด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณแถวตลาดบางน้ำผึ้งนะครับ หรือว่าสวนบางกระเจ้า ก็จะมีจักรยานให้เช่ามากมาย ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ตรงนี้ก็มีจักรยานให้เช่านะครับ เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ อยู่ด้านหน้าแล้วก็มีร้าน จำหน่ายของกินนะ มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหารปลานะครับ แล้วก็มีพวกมะพร้าวผลไม้อะไรพวกนี้จำหน่ายอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าไปในสวนนะครับ ก็ต้องข้ามสะพานไป ตรงนี้ก็เป็น จักรยานนะครับ ที่ทาง ร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มอาหาร เขานำมาให้เช่านะครับ เราไปติดต่อได้นะ ถ้าต้องการจักรยานนะครับ ก็ติดต่อตรงนี้สามารถจะปั่นเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับจักรยานจะอนุญาตให้เข้าไปด้านในได้ คลิปนี้ผมไม่ได้ปั่นจักรยานนะ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้กว้างมากมายนะ พอที่จะเดินเที่ยวได้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะ อย่างที่เห็นนะครับ สบายๆ ช่วงนี้ จะเป็นหน้าหนาวนะ ก็จะมืดเร็วสักหน่อยนะครับ ประมาณ เกือบๆ6 โมงนี่เริ่มจะมืดแล้ว สำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้นะ ก็เปิดตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณตี 5จนถึง1 ทุ่ม เปิดทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายนะ เขียนว่าสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ เดี๋ยวผมพาเดินดูด้านในเลยนะครับ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ สถานที่ตั้งก็อยู่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ประวัติความเป็นมานะครับ เริ่มงานก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีก็มี มติให้อนุรักษ์พื้นที่เกษตรกรรมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามกับเขตคลองเตย ยานนาวา ให้เป็นปอดกลางเมืองโดยมอบหมายให้สำนักงานนโยบาย และแผนสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมซื้อที่สวนรกร้างจากชาวบ้านในตำบลบางกระเจ้า148 ไร่เพื่อสร้างสวนสาธารณะในปีพ.ศ. 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อว่าสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ก็แปลว่าสวนสาธารณะที่เป็นสีแก่นครเขื่อนขันธ์นอกจากนี้รัฐบาลยังกำหนดให้พื้นที่ 6 ตำบลของอำเภอพระประแดงก็คือบางกระเจ้าบางกอบัวบางน้ำผึ้งบางกระสอบและบางยอ ที่เรียกกันว่ากระเพาะหมูเป็นเขตสีเขียวให้คงสภาพสวนผลไม้แบบดั้งเดิม เดินเข้ามานะครับก็พบกับบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะ เดี๋ยวผมจะเดินด้านซ้ายก่อนนะครับเดินด้านซ้ายแล้วก็วนแบบตามเข็มนาฬิกานะไปทางด้านขวานะครับ กลับมาที่เดิม บริเวณนี้เขาก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมาให้อาหารปลาตรงนี้นะก็จะมีปลาหลายชนิดนะครับที่ผมเห็นมีปลาแรดนะปลาตะเพียนมีปลาดุกด้วยนะครับมีปลาดุกอยู่ เนี่ยมากมายเลย ทุกวันก็จะมี นักท่องเที่ยว มาให้อาหารปลาตรงนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ครอบครัวนะพ่อแม่ลูกนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมนะโดยการให้อาหารปลา มาเที่ยวแบบครอบครัวก็สนุกนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆนะ เราอยู่ตรงนี้นะนั่งพักผ่อนอยู่ก็ได้ยินเสียงนกร้องนะครับมีนกต่างๆมากมายนะส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้ว จากทางเข้านะครับผมไปทางซ้ายก่อนนะผมไปทางซ้ายก็คือจะไปตรงสะพานก่อนนะครับตรงนี้ก็มีสะพานทอดยาว แล้วก็จะวนไปดูตรงหอชมนก นะครับวนรอบๆสวนนะวนแบบ ตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับแล้วก็จะกลับไปตรงสะพานทางเข้าเหมือนเดิม สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับก็แบ่งเป็นพื้นที่สำคัญ2ส่วนด้านหน้าก็เป็นสวนสาธารณะที่ปรับปรุงจากพื้นที่สวน จัดทำเป็นสนามหญ้าปลูกไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับมีสระน้ำขนาดใหญ่และศาลาริมน้ำให้นั่งพักผ่อนจุดที่น่าสนใจก็คือพื้นที่เกษตรสาธิตประกอบไปด้วยสวนมะพร้าวและก็สวนหมากที่คงสภาพของสวนเดิมและพรรณไม้ที่ปลูกไว้เพื่อการศึกษา พื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นสวนด้านในปล่อยให้คงสภาพพื้นที่ท้องร่องสวน โดยมีสะพานไม้ยาวหลายร้อยเมตรทอดยาวให้ได้เดินชมพื้นที่บรรยากาศสงบร่มรื่น แวดล้อมด้วยสวนมะพร้าวสวนหมากกล้วยหอม การคงสภาพ สวนแบบดั้งเดิมเช่นนี้ทำให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสเรียนรู้ถึงวิถีชีวิต และการประกอบอาชีพของคนรุ่นเก่า ด้านในก็ยังมีสวนหิ่งห้อยนะครับซึ่งกำลังปลูกพันไม้เพิ่มเติม หากไปเที่ยวยามเย็นใกล้ค่ำนักท่องเที่ยวจะได้ชมหิ่งห้อยส่องแสงใต้ต้นลำพู อันนี้ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับถ้าเข้ามานะเข้ามาแล้วก็ไปทางซ้ายนะเดี๋ยวจะไปเจอกับสะพานยาวนะครับเป็นจุดชมวิวถ่ายภาพถ่ายรูปก็สวยนะตรงนี้ เนี่ยผมเดินมาถึงแล้วนะครับจะเป็นสะพานไม้ทอดยาวนะครับไปกลางบ่อน้ำเลยนะ อันนี้สะพาน เขื่อนขันมันคานะครับ มันคานี่ก็แปลว่าทาง นี่ครับเดินไปเลยนะเป็นสะพานไม้ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลย สำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศแบบเหมือนป่านะเหมือนป่าแบบมีต้นไม้เยอะๆบางครั้งเราอยู่ในเมืองเนี่ยนะครับมีแต่ คอนกรีตนะครับอยากได้บรรยากาศในป่าแต่ไม่อยากไปไกลนะไม่อยากไปถึงชลบุรีไม่อยากไป ถึงเพชรบุรีอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาตรงนี้เลยบางกระเจ้านะครับ เนี่ยมีสวนมีต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนกันเลย นะครับมีบ่อน้ำ บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้เขียวขจีมากมาย ก็เป็นสะพานไม้นะครับที่ทอดยาวนะเป็นร้อยร้อยเมตรเลยตรงนี้ ผมมาเนี่ยผมก็เห็นปลาเสือนะแต่ว่าช่วงนี้นะครับมันก็มีน้ำเหนือมานะช่วงปลายปีนะครับผมก็มองไม่เห็นแล้วนะไอ้เป็นปลาเสือนะ ปลาเสือที่อยู่ตามแม่น้ำเนี่ย ตัวมันจะลายๆมีจุดดำๆตรงนี้ผมก็เจอเยอะนะแต่วันนี้มาไม่เห็นเลย วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวปะปลายนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเยอะนะ บางครั้งก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้วก็จะมาแวะนะครับที่สวนบางกระเจ้า มาพักผ่อน มาเดินเล่นนะครับหรือว่าออกกำลังกายในช่วงเย็นๆทุกวันนะครับก็ยังพอมีคนนะที่เดินไปเดินมารวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะครับ กลางสระน้ำก็จะมีกังหันนะครับปั่นน้ำนะเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้น้ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับยังไม่ถึง5 โมงเย็นเลยนะแต่ฟ้าครึมๆนะครับช่วงนี้ฟ้าหลัวนะ หลายท่านคงจะทราบนะครับ หลายๆวันที่ผ่านมา ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ฟ้าจะหลัวๆนะครับดูมืดๆนะ มืดเร็วมากนะบางที5 โมงก็ มืดมากเลย ก็เดินมาสุดสะพานนะครับเดี๋ยววนไปทางขวานะคือผมจะเลี้ยวไปทางขวา เดี๋ยวจะพาไปดูสวนนก บรรยากาศที่ผมเดินอยู่นะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆเลยนะได้ยินเสียงนกร้องตลอดเวลานะครับ แล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีต้นไม้ ถ้าเกิดเรามาประมาณเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยก็ไม่ร้อนนะครับที่นี่จะไม่ร้อนนะเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่ทางเดินตลอดนะครับเราก็เดินแบบสบายๆเลยนะ นี่นะครับจะมีสะพานไม้ เดินขึ้นมานะครับก็จะมองเห็นบ่อน้ำนะตรงนี้ก็เป็น บ่อน้ำที่ผมมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ แวะมายืนชมวิวสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเดินต่อนะครับ ตอนนี้ผมเดินอ้อมสระน้ำนะครับ สระน้ำที่ มีคนให้อาหารปลานะตอนนี้ก็เดินวนมานะครับ เดินวนแบบเป็นลักษณะตามเข็มนาฬิกา เดี๋ยวจะไป ด้านที่เป็นหอชมนกเดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางซ้าย ก็จะเห็นคนมาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็มีจักรยาน บางครั้งก็มาคนเดียวบางครั้งก็เห็นมากันเป็นกลุ่มนะครับ บริเวณรอบๆสระน้ำก็จะมีศาลานะมีศาลา เป็นจุดๆนะครับเรามานั่งพักผ่อนนะ ถ้าเราซื้ออาหารนะครับของกินปากซอยเนี่ยที่เขาจำหน่ายนะ บริเวณในนี้เขาจะไม่จำหน่ายนะครับจะไม่มีร้านค้านะ ร้านค้านะครับ ก็จะอยู่แถวๆปากซอย แล้วก็ซื้อพวกของกินเล่นพวกน้ำดื่ม ก็นำเข้ามา นั่งพักผ่อนได้นะครับตามศาลาต่างๆที่เขา มีอยู่หลายจุดเลยครับรอบๆบ่อน้ำ ด้านขวาก็ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับไปที่เดิมนะครับมีป้ายบอกหอดูนกไปทางซ้ายผมก็ต้องเดินไป เราก็เดินตามป้ายที่เขาบอกนะเวลาเราจะไปจุดไหนนะครับก็จะมีป้ายบอก แล้วก็มีแผนที่ เป็นบางตำแหน่งที่สำคัญนะก็จะมีแผนที่ให้ด้วยว่าเราอยู่ตรงไหน ผมเดินมาตอนนี้ก็ใกล้เวลา 5 โมงเย็นนะครับคือใกล้เวลา 17 นาฬิกาแต่ฟ้ามืดเร็ว ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับฟ้าจะมืดเร็ว และยิ่งเป็นสวนแบบนี้นะ ก็จะมืดเร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆนะปกคลุม บรรยากาศก็จะดูวังเวงนะ แต่ไม่มีอะไรนะครับบรรยากาศด้านในนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกลัว เพราะว่าด้านในมันคือสวนนะครับมันไม่ได้เป็นป่าแบบป่าที่เราเดินเข้าไปในป่าแล้วหลงป่านะอันนี้มันก็คือสวน ที่มีต้นไม้ขึ้นมากเท่านั้นเองนะครับเมื่อก่อนก็ทำสวนกล้วยอะไรพวกนี้ ตอนนี้เขาอนุรักษ์ป่าไว้ เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนนะครับต้นไม้มันก็เลยขึ้นสูงใหญ่นะ เมื่อก่อนก็ทำสวนกันนะทำสวนนะครับมีปลูกหมากปลูกต้นมะพร้าว พอระยะหลังเนี่ย คนที่เขา ทำสวนอะไรพวกนี้อายุเขามากขึ้นนะครับลูกหลานก็ ประกอบอาชีพอย่างอื่นกันหมด อยู่ออฟฟิศบ้างโรงงานบ้างนะครับอาชีพมันก็หลากหลาย เมื่อก่อนคนแถวนี้ก็จะทำสวน นะครับทำสวน เก็บผักเก็บพืชกันเป็นส่วนใหญ่นะแต่ว่าลูกหลานก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับทำให้สวนที่อยู่เนี่ยรกร้าง ส่วนใหญ่เขาก็ขายที่กันไปนะครับขายที่กันไปแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่ขายให้กับทางรัฐนะเพื่อมาทำสวนนะครับ ด้านบนจะเห็นว่ามีต้นไม้นะครับ แผ่กิ่งก้าน เราเดินเนี่ยไม่ต้องกลัวแดดเลยนะเดินสบายนะครับ ประมาณสัก5 โมงกว่ายุงก็เริ่มมาแล้วนะครับยุงจะเยอะนะแต่ช่วงเย็นมากๆเนี่ยเย็นมากๆเนี่ยยุงจะเยอะ ตอนนี้ผมมาถึงทางเข้าหอชมนก นะครับจุดนี้ก็มีคนเข้ามาถ่ายภาพบ่อยนะ หลายๆท่านอาจจะเห็นนะ ถ้าเกิดเป็นภาพของสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์เลยนะที่เขานิยมจะมาถ่ายภาพบางทีก็เอาจักรยานมาวางแล้วก็ถ่ายจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับจุดนี้ เดี๋ยวผมพาเดินด้านบนนะเขาจำกัดนะครับไม่ให้เกิน10 คนนะ ถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับ ห้ามขึ้นเกิน10 คน หอชมวิว หรือว่าหอชมนก เมื่อเดินตามถนนเข้าในสวนด้านในนะครับ ก็จะพบกับหอชมวิวสูงประมาณ 7 เมตร เมื่อขึ้นไปด้านบนก็จะมองเห็นทิวทัศน์ ของสวนศรีนครเขื่อนขันธ์โดยรอบ ตรงนี้เป็นจุดดูนกได้ ก็จะมีบันไดขึ้นไปเป็นชั้นนะครับ อยู่ประมาณ 3 ชั้น นี่นะครับ ก็นิยมขึ้นมาตากล้องก็อยู่ด้านบน แล้วคนที่โพสต์ภาพนะครับก็อยู่ด้านล่างนะ อาจจะ ขี่จักรยานหรือว่านอนอยู่กับจักรยานหรือว่านอนเล่นนะครับ ก็ถ่ายจากด้านบนไปถึงด้านล่าง ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของการถ่ายภาพ ขึ้นมาด้านบนผมก็เห็นชาวต่างชาติคนหนึ่งนะเขาก็เดินนำหน้าผมมาก่อนนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ด้านบนนี้ก็มีนกอยู่หลายชนิดนะ ผมเห็นจะเป็นตัวเล็กๆนะ ตัวมันเล็กมากเลยนะครับ เห็นชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกว่านกขมิ้น ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กๆร้องเสียงเบาๆ อันนี้ขึ้นมาบนสุดเลยนะครับ ของหอชมนก หอชมนกนะครับ ถ้ามาเที่ยวเนี่ยมีเวลาสัก3 ชั่วโมงนะ ผมว่ากำลังดีนะ ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงสบายๆนะครับบางทีนั่งดื่มนั่งทานนั่งพักผ่อนอะไรพวกเนี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เดินถ่ายรูป ดูปลา เดินถ่ายภาพนะครับ ดูวิวต่างๆ ดูบรรยากาศฟังเสียงนกร้อง บางท่านอาจจะชอบนะครับ บรรยากาศที่เป็นแบบเหมือนป่าต่างจังหวัดนะครับ เข้าไปเดินแล้วเป็นสวนป่าทึบๆมีต้นไม้เยอะๆ สำหรับการเดินทาง มาที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ จากสามแยกพระประแดงนะ ถ้าท่านใดใช้รถส่วนตัวนะครับ เข้ามาทางสามแยกพระประแดงมาทางอำเภอนะ เข้ามาทางอำเภอนะครับ หรือว่าตลาดพระประแดง เมื่อถึงตลาดพระประแดง ก็จะมีบังคับให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย เข้าถนนนครเขื่อนขันธ์เข้าถนนเพชรหึง ผ่านวัดทรงธรรม เข้าไปประมาณ6 กิโลเมตร จากนั้นนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดลาดรังสรรค์ประมาณ2 กิโลเมตรก็จะถึงสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ ถ้าเกิดเป็นรถโดยสารนะครับก็จะมีสาย82สาย138สาย6ก็ให้มาลงที่ตลาดพระประแดง แล้วต่อรถ2แถวสายพระประแดงบางกะบัว ก็ไปลงปากซอยวัดลาดรังสรรค์นะครับแล้วต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะเข้าไปประมาณ2 กิโลนะครับค่าโดยสารก็น่าจะอยู่ประมาณ20ไม่เกิน30 บาท มันมืดมากเลย พี่คนเสื้อแดงเขาชวนผมว่าเข้าไปข้างในไหมมีต้นตะเคียนอยู่ต้นหนึ่งนะครับผมเห็นมีผ้าแดงแล้วก็มีอะไรห่อเต็มเลยผมรู้สึกว่าวังเวงมากเลยนะ ลำพังผมเดินนี่ผมก็รีบแล้วนะเพราะว่ามันมืดมากเลยผมกลัวว่าจะมี ใครนะครับมาใส่ชุดไทยเดินอยู่หรือว่ายืนอยู่ข้างทางนะผมคงไม่ไหวแน่เลยนะครับ ผมก็ต้องเดินให้เร็วหน่อยนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 17:30 น.นะครับยังไม่ถึง6 โมงเย็นนะแต่ฟ้า มืดมากเลย ฟ้ามืดมากแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทะลุทางออกเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่บนทางดินนะ ทางที่ผมเดินเนี่ยมันจะวนกลับนะครับ วนกลับออกไปที่เดิมได้ แต่ก็ยัง ไม่เจอทางออกตอนนี้ รู้สึกผมเห็นแล้วนะครับด้านหน้าผมเป็นทางที่ผมเดิน ผ่านไปที่จะไปหอชมนกนะครับด้านขวานี่ไปหอชมนกตอนนี้ผมมาเดินถึง จุดสี่แยกแล้วเนี่ยผมจำได้นะครับเดินตรงไปก็หอชมนก แล้วผมเดินไปนะครับแล้วผมก็วนตามเข็มนาฬิกานะมาออกด้านขวานี้ นะครับตรงนี้จะเป็นทางดินนะ ตรงนี้มืดมากเลยที่ผมเดินมานะ แล้วก็ เดินมานะครับ ยุงก็กัดนะ หันไปมองที่น่องตัวเองนะครับวันนี้นุ่งขาสั้นมายุงกัดอยู่3ตัวผมไม่รู้ตัวเลยนะยุงมันกัดอยู่นะเพราะผมรีบเดินไง เนี่ยนะครับเดิน กลับมาละตรงนี้มาอยู่ใกล้บ่อน้ำขนาดใหญ่ที่เขาให้อาหารปลาแล้ว ผมกำลังเดินย้อนกลับนะครับ เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับด้านข้างก็มีศาลาให้นั่งพักผ่อน ตอนนี้ผมเดินออกมาอยู่บริเวณแถวทางเข้านะครับ ถ้าเข้ามาจากทางเข้าตรงนี้ก็อยู่ด้านขวา อันนี้เป็นอาคารนิทรรศการนะครับศูนย์การเรียนรู้พื้นที่สีเขียว ก็พามาเดินเที่ยวนะครับมีเวลาลองมาเที่ยวนะท่านที่ชอบบรรยากาศแบบ เป็นสวนๆนะครับธรรมชาติ แนวแบบนี้นะไม่ต้องไปไกลนะครับมาที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ บางกระเจ้า รับรองว่าสบายๆเพลินๆเลยนะครับ มาฟังเสียงนกร้อง มาให้อาหารปลามาเดินถ่ายภาพถ่ายรูปวิวสวยๆขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ